สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกล้าดีVarietyซึ่งวันนี้ค่ะเป็นเทปพิเศษสุดๆ กับกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V Star ที่ หนึ่ง ปีมีเพียงครั้งเดียว ซึ่งพี่แนนก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรงเรียนยุวศึกษา จังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งในสถานศึกษาต้นแบบ ที่ให้ความสำคัญต่อการปลูกฝังศีลธรรมมายาวนาน และตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา โรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในแฟนพันธุ์แท้โครงการกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V Star ได้สร้างแกนนำ V Star ต้นแบบจากรุ่นสู่รุ่น ในการไปจองเป็นเจ้าภาพกฐิน ณ วัดในชุมชนของตัวเอง ที่ร้างกฐินมานานหลายปีค่ะ พวกเขาเหล่านี้จะต้องเตรียมตัวกันอย่างไร เพื่อให้บ้าน วัด โรงเรียน รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ไปติดตามชมความประทับใจพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
นอกจากธรรมชาติที่สวยงาม เมืองสุราษฎร์ธานียังเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรม เห็นได้จากร่องรอยความเจริญที่ปรากฏ สะท้อนวิถีความเป็นอยู่ของผู้คนที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนานับตั้งแต่อดีต หนึ่งในคำขวัญประจำจังหวัด จึงสอดคล้องกับความเป็นมาของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองคนดี เป็นแหล่งธรรมะบนด้ามขวานของแผ่นดินไทย ชาวเมืองสุราษฎร์ธานีผูกพันกับพระพุทธศาสนามายาวนาน ลูกหลานจึงพลอยใกล้ชิดไปด้วยนอกจากครอบครัว โรงเรียนถือว่ามีบทบาทสำคัญในการนำเด็กเข้ามาใกล้ชิดพระพุทธศาสนาโรงเรียนยุวศึกษาเป็นหนึ่งในสถานศึกษาต้นแบบที่ให้ความสำคัญต่อการปลูกฝังศีลธรรมมายาวนาน ตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา ได้สนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก หรือ V Star ทำให้เด็กพัฒนาตนเอง และสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านศีลธรรมได้อย่างภาคภูมิใจ ความดีนี้ได้ซึมซับเข้าไปอยู่ในใจ และติดตัวพวกเขาไปจนเติบใหญ่ เมื่อไปเรียนต่อในสถานศึกษาแห่งใหม่ ก็เป็นที่ชื่นชมยินดี และเป็นที่ยอมรับจนได้รับเสียงชมเชยกลับมายังโรงเรียนยุวศึกษาอยู่เสมอ
เดี๋ยวนี้สังคมมันมันแปรเปลี่ยนไปเยอะโอกาสที่ว่าเด็กจะสร้างความดีมันจะมีน้อยมากเลย ถ้าเราปลูกฝังเด็กๆตั้งแต่เล็ก ๆ ไปแบบเนี้ยมันจะเป็นการปลูกว่าต่อไปข้างหน้าเขาจะเป็นคนดีสังคมที่ดีก็ไปเจออะไรที่ดีๆ ความคิดของเขามันจะเริ่มดีในทางที่ดีมากเลยอะค่ะ
เด็กแบบนี้ก็ชื่นชอบเพราะว่าเป็นกิจกรรมใหม่ๆเนาะผมก็ไม่เคยเห็นหรอกแบบเนี้ยก็รู้สึกประทับใจ ชอบชอบทำให้เด็กได้เข้าถึง กับคำว่าพระพุทธศาสนามากขึ้นทำให้เด็กได้รู้จักมากขึ้น อยากจะให้มีกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เราเห็นแล้วเราก็ดีใจเนาะ
ส่งเสริมให้เด็กๆได้มีจิตใจที่อบอ้อมอารีโรงเรียนยุวศึกษานี่ก็มาบอกบุญหลายครั้งแล้วค่ะก็ขอให้ทางโรงเรียนยุวศึกษาก็ได้สนับสนุนเด็กๆให้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
นอกเหนือจากกิจกรรมที่ทำเป็นประจำ ยังส่งเสริมให้เด็กร่วมกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์ตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา โรงเรียนยุวศึกษาจึงเป็นหนึ่งในแฟนพันธุ์แท้โครงการกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V Star เด็กทุกคนได้ฝึกการออมบุญนำมาร่วมทอดกฐิน แต่ละห้องจะมีพุ่มกฐินเป็นของตัวเอง สร้างการมีส่วนร่วมให้กับนักเรียนทั้งโรงเรียนทำให้เด็กได้ซึมซับว่าบุญกฐินเป็นบุญสำคัญประจำปีที่เราชาวพุทธต้องร่วมกันสืบสาน
ร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะคะ ร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะคะ
การแจ้งข่าวบุญเป็นภาพคุ้นตาสำหรับชาวบ้านในละแวกโรงเรียนยุวศึกษา เด็กนักเรียนจะเดินทำหน้าที่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ของทุกปี ผู้ใหญ่ใจดีจึงไม่รีรอที่จะเข้ามาร่วมทำบุญ สนับสนุนการทำความดีของลูกหลานในชุมชน
ร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะคะ
เสียงแจ้งข่าวบุญสร้างความเอ็นดูให้กับผู้คนในตลาด
ร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะคะ
ที่ยินดีควักสตุ้งสตางค์ ร่วมบุญกฐินด้วยรอยยิ้ม เพราะนึกชื่นชมเด็กที่แม้จะตัวเล็ก แต่ก็ตั้งใจตั้งกองกฐินด้วยความสามารถของตัวเอง
ทุกปีค่ะ นอกจากที่ขายของนี่มาตั้งแต่ปีห้าสองเห็นมาตลอดเลย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ว่าฝึกเด็กๆที่ได้มา คือว่าให้รู้วัฒนธรรมว่าเวลาทอดกฐินอะไรพวกนี้มาร่วมเทศกาลแบบนี้ เพราะวันนี้มันพอดีเลี้ยง เลี้ยงวันเกิด เห็นเด็กมาก็คือให้เด็ก
แจกเลย
แจกเลย แจกเด็กเลย
ชื่นใจที่เห็นมานะคะ คือเห็นทุกปีทุกปีเป็นสิบปีแล้วนะคะ ที่พี่เห็นมาน่ะ ดีใจค่ะ คือเห็นแล้วแบบประทับใจนะคะ ก็เลยก็เลยจัดเลี้ยงได้ร่วมบุญกับน้องเข้าไปด้วย ซึ้งใจนะคะ แบบเด็กตัวเล็กๆนะคะ อายุยังน้อยๆเนี่ย คือเขาเขามีเขามีความคิดเขามีเขามีความสามัคคีกันในเรื่องที่จะบอกบุญถึงเรื่องพระพุทธศาสนานะคะ ขอฝากไปยังครูผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านนะนะคะ ให้ให้ให้แบบอย่างนี้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ให้ให้ดีดีขึ้นทุกปี แล้วก็ให้สืบทอดเด็กๆตลอดไปนะคะ ที่จะแบบรักในพระพุทธศาสนาค่ะ
กิจกรรมนี้ส่วนมากโรงเรียนยุวศึกษาทำทุกปี พี่ก็ร่วมทำทุกปี คือถ้าเจอที่ไหนก็ร่วมทำทุกครั้ง จนกว่าแบบหมดหมดหน้ากฐินเนี่ยเออเจอน้องๆที่ไหนน้องเขาก็ร่วมทำบุญด้วยตลอด รู้สึกดีอ่ะเพราะหลายๆคนรู้สึกเออถ้าน้องเขาเดินมาเนี่ย เราผู้ใหญ่เราเห็นแล้วเราดีใจมากจิตใจพองโตมีความรู้สึกว่าเออดีนะเราได้ร่วมบุญกับเขาดีใจดีใจมาก แล้วเห็นเยาวชนมาแบบเนี้ยเหมือนเขาสืบสานต่อช่วยทำนุบำรุงศาสนา รู้จักแยกแยะสิ่งดีสิ่งสิ่งไม่ดี แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องศาสนาใช่ไหม เด็กๆก็จะมีจิตใจที่แบบ เหมือนจิตใจบริสุทธิ์ทำทำอะไรก็จะ ก่อนทำอะไรก่อนคิดอะไรเด็กๆเขาก็จะ คิดก่อนว่าควรทำหรือไม่ควรทำมันส่งเสริมหลายอย่างคือจิตใจเด็กสงบแล้วมันพัฒนาให้เด็กมี เป็นเด็กที่มีคุณภาพโตขึ้นเด็กก็จะมีคุณภาพต่อๆไปชอบโรงเรียนที่สนับสนุน และทำกิจกรรมเนี้ยให้เด็กๆพี่ก็จะสนับสนุนทุกครั้ง
รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจได้ทำบุญร่วมกับเขาเราไม่มีโอกาสที่จะไปได้ร่วมบุญกับเขาถึงที่แต่เราสามารถส่งจิตและก็ส่งส่งกำลังใจให้น้องที่จะทำความดีในตรงนี้ในการด้านปลูกฝังด้านศีลธรรมจริยธรรมในด้านจิตใจของเขาให้รักพระพุทธศาสนามากขึ้นมากขึ้นงานทอดกฐินปีละมีหนึ่งครั้งที่เราโอกาสที่จะได้ร่วมบุญกับเขา ทอดกฐินผ้าไตรหมายความว่าเป็นการทำบุญที่ มีความสุขมากค่ะ
ทางโรงเรียนเขาก็มีความคิดที่ดีอ่ะให้เด็กๆมาบอกบุญมันจะได้ซึมซับเข้าไปในจิตใจเด็กๆ
สืบสานต่อไปเรื่อยๆให้กับรุ่นน้องที่จะขึ้นมาในอนาคตนะครับผม
ก่อนถึงวันงานทอดกฐิน เด็กๆพร้อมใจกันทำความสะอาดวัดหน้าเมือง ซึ่งเป็นวัดที่จะนำกฐินมาทอดถวาย และร่วมกันจัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับสาธุชนที่มาร่วมงานด้วยความกระตือรือร้น นักเรียนได้ทำกิจกรรมด้วยตนเอง ภายใต้การดูแลเอาใจใส่ของคุณครู การสนับสนุนของผู้ปกครอง รวมไปถึงความร่วมมือจากรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่เข้ามาช่วยเหลือรุ่นน้องเป็นประจำทุกปีถือเป็นกฐินสามัคคีที่รวมใจศิษย์ยุวศึกษาให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และสร้างความประทับใจให้แก่ชาวบ้านในชุมชน
ถึงเราจะจบไปนานแล้วเราจะมาช่วยน้องๆทุกปีค่ะ ก็คือแจ้งข่าวบุญมาทำความสะอาดวัดช่วยส่งต่อรุ่นน้องแล้วก็สอนรุ่นน้องๆไปด้วยค่ะ ก็จะเป็นแบบการที่รุ่นพี่เป็นการสอนรุ่นน้องค่ะ แล้วก็แนะนำรุ่นน้องว่าเราต้องทำยังไงอะไรยังไงค่ะ แล้วก็เวลาเรามีกิจกรรมอะไรรุ่นพี่กับรุ่นน้องก็จะมาทำด้วยกันมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ สมมตินะคะถ้าเป็นเกี่ยวกับห้องชีวิตนะคะ รุ่นพี่ก็จะสอนรุ่นน้อง แล้วก็พอรุ่นน้องปีหน้าก็จะมาเป็นตัวแทนของรุ่นพี่ตรงนั้นค่ะ เช่นหนูเมื่อก่อนอยู่ฐานห้องครัวก็คือจะแนะนำให้รุ่นน้อง แล้วก็จะมีรุ่นน้องมาทำกิจกรรมเป็นตัวแทนนำฐานห้องครัวแทนค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ทิ้งตรงนั้นค่ะ ถึงเราจะจบไปนานแล้วค่ะ
เสริมกำลังให้กันและกันนะคะแบ่งกันหน้าที่กันไปตามสถานที่ต่างๆ และมันก็จะได้เสร็จรวดเร็วไวขึ้นนะคะจากรุ่นสู่รุ่นก็คือ เป็นรุ่นพี่สู่รุ่นน้องอะค่ะรุ่นต่อต่อกันมาก็คือ รุ่นพี่จะไม่เคยทิ้งรุ่นน้องแบบรุ่นหลังๆอะค่ะแบบถ้ารุ่นเคยที่ที่เคยผ่านมาแล้วทำมาแล้วก็รุ่นหลังก็ต้องทำแบบทำต่อต่อกันมาเรื่อยแบบไม่ได้ทิ้งอะค่ะอยากให้น้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆไม่หยุดที่จะพัฒนาตรงนี้อะค่ะ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็โดยแบบ ไม่ต้องคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันจะไม่ดีพอ ถ้าสมมติ พยายามเต็มที่แล้วมันก็จะได้ไม่เสียดายเวลาด้วยค่ะ เพราะเหมือนกับว่าการทำบุญมันก็ขึ้นอยู่ที่ใจของเราอยู่แล้ว ถ้าเราคิดดีทำดีมันก็ได้ดีอยู่แล้วค่ะ
อยากให้น้องๆนะคะ ดูเป็นแบบอย่างค่ะ ดูในแบบอย่างที่ดีนะคะ มันจะไม่จบสิ้นค่ะ ถ้าเราทำตามกันต่อๆไปค่ะ
เป็นประธานกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเรามาเป็นประธานกฐินค่ะ แล้วก็ น้องๆก็มาดูเราทำแล้วก็มาสามารถนำมาสานต่อเราได้ค่ะ เราก็เลยเนี่ยเราก็เลยอยากมามาช่วยน้องๆมาดูค่ะ แล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆที่มาเอ่อรับบทเป็นประธานกฐินมาช่วยงานในปีนี้ค่ะ ก็ภูมิใจดีใจค่ะที่น้องๆเนี่ยได้นำแบบอย่างของพวกเรานะคะมาเอ่อมาสานต่อแล้วก็ทำให้ ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำความดีให้ทุกคนเห็นได้แล้วก็ สามารถที่จะสานต่อให้น้องๆรุ่นต่อไปได้ค่ะ
แปดนาฬิกา ตั้งริ้วขบวน ที่มอตาปี เริ่มเดินขบวน สิบเก้า เก้านาฬิกา ลงทะเบียนที่วัดหน้าเมือง
ชาวบ้านเขารู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ รู้สึกขอบคุณทางโรงเรียนนะครับ ที่เขาได้มาทอดกฐินนะครับ และเมื่อชาวบ้านได้เห็นเด็กๆเนี่ยก็เหมือนลูกหลานนะครับ บางคนก็อาจจะมีลูกหลานเรียนที่โรงเรียนนี้ด้วย ที่เขาได้มานะครับ มันก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาทำบุญอยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกวันพระจากเมื่อก่อนมันไม่มี อย่างเด็กได้เข้ามาอยู่กับวัดเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่มัน ที่มันดีอยู่แล้ว
มีความสุขมากเหตุการณ์นี้มันไม่เกิดขึ้นมานานครับวัดก็เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีคนเข้าวัด มันก็ วันพระก็ชาวบ้านแค่ห้าหกคนกับเดี๋ยวนี้สามสี่สิบครับเห็นแล้วมันชื่นใจเห็นเด็ก ได้มาช่วยได้มาบำรุงทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับขอให้น้องๆดูแลวัดพัฒนาวัดอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ
จุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่คือการได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง อย่างเต็มที่เต็มกำลัง อย่างที่เราได้เห็นเยาวชนเหล่าต้นกล้ากลุ่มนี้ ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มร้อย ไปจองเป็นเจ้าภาพกฐิน แจ้งข่าวบุญ จัดเตรียมสถานที่เพื่อรองรับสาธุชนที่จะมาร่วมงานบุญในครั้งนี้อย่างกระตือรือร้นค่ะ และเราก็ได้เห็นความสามัคคีของเด็กดี V Star ได้สร้างความสะอาดให้เกิดขึ้นภายในวัด แถมยังสร้างความประทับใจให้แก่ชาวบ้านในชุมชนด้วยนะคะ พี่แนนก็ขอชื่นชม และเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคน ได้ทำหน้าที่ในทุกๆปีเลยนะคะ และในเทปหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับกิจกรรมงานบุญทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V Star ที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอบอกเลยค่ะว่าคุณผู้ชมจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้รายการกล้าดี Variety ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย